เสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟครับ
เจอกันพรุ่งนี้นะครับ
วันนี้มาเสิร์ฟถึงที่เลยนะครับ กับงานขออุบไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ไม่บอก <laughs> ศูนย์อบรม ThaiPFA นะครับ ศูนย์อบรมต้นแบบแห่งแรกของประเทศไทยนะครับ ในการจัดอบรมและพัฒนาหลักสูตรนักวางแผนการเงิน CFP นะครับ วันนี้จะเห็นบรรยากาศเปลี่ยนแปลงไปนะครับ จากเดิมเราก็จะเจอกันตอนเช้าเนาะตอนนี้ มืดมนนะ <laughs> ไม่ใช่อนาคตนะครับ อนาคตเรายังสดใสอยู่ วันนี้เรามาที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับเรามาออกบูธ
ทำไมอ่ะเราไม่ได้ลงคอนเทนต์อะไรใช่ไหม
ในงาน
ไม่เขาถามไงว่าเราจะมา
อยากรู้ไหมว่างานอะไร ผมก็อยากรู้เหมือนกัน <laughs> ก่อนเข้างานนะครับ เราก็ต้องแลกบัตรเนาะเนี่ยเห็นไหมชื่องาน Asia Pacific Life Insurance นะครับ Congress นะครับ หรืองาน APEC ประจำปีนะครับ ซึ่งเขาเวียนมาจัดที่ประเทศไทยนะครับ เนี่ยเราก็มาออกบูธนะครับ
ครับ ทีมงานคุณภาพ
ในบูธนะครับบอกเลยว่าเรามีโปรโมชั่นต่างๆ มากมายนะครับ อย่างเช่นมินินะครับ Grand บุฟเฟ่นะครับ
เหมือนนี่พี่
แล้วก็มีส่วนลดคอร์สติว
น้องอะรุ่นพี่รับรองพี่
คอร์สต่างๆ ที่จะมาเสิร์ฟกันนะครับ และที่สำคัญนะครับ เราก็มีเกมบอร์ดเกมการเงินฟินไดนะครับ มาด้วยนะฮะแล้วก็มีสาวสวยมาขายเกมด้วย
เป็นไงครับ ฟินได้พร้อมไหม
สาวสวยพร้อมไหม
ฟินไดพร้อมค่ะ ลูกค้าพร้อมยังคะ
ไทย PFA ก็พอโอ้เจอหน้าอาจารย์สวัสดีอาจารย์ก่อน
พร้อมนะครับผม <laughs> ทาง ThaiPFA ก็พร้อมด้วยเช่นกันโอ้นี่อาจารย์นะครับสวัสดีอาจารย์หนึ่งกลุ่มนะฮะ
สวัสดีครับ เจอชาวบ้านเลย
นี่แหละครับ ก็มาเจอพบปะเจ้าหน้าที่ของเราได้นะครับ
ราชการไง
แล้วก็มาพูดคุยทักทายนะครับและมาช็อปโปรโมชั่นเด็ดๆในงานได้ที่บูธเลยนะ
ท่าน จะมัน คุณแอร์ครับ พรุ่งนี้ว่าไง
ครับผม
พรุ่งนี้ไม่ได้มา
พรุ่งนี้ว่าไงครับ
พรุ่งนี้ต้องดีแน่นอนครับผม
โอ้โห
บูธเราที่สุด
เพราะว่าอะไร
เพราะว่า บูธเราโนหนึ่ง
โนเลยหัวโนเหรอ
โนหนึ่ง
ไปครับ
โนหนึ่งในดวงใจ
ไปไหน
เจอกันพรุ่งนี้นะครับ